ครับ กำลังสิวางไข่เนาะผีเสื้อเนาะครับเนาะ เห็นบ่ บ่กล้าเข้าใกล้ครับเมื่อกี้เข้าใกล้แล้วเขาบินหนีเนาะนี่ครับ กำลังสิวางไข่ให้เป็นหนอนนี่ครับ ดักแด้เป็นหนอนแล้วเราก็สิ นำมา ฟักอีกคือเก่าเนาะครับเนาะผีเสื้อ ลายๆนี่ครับ ฮอดฤดูวางไข่ของเขาแล้ว เดี๋ยวลอยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อครับเด้อสิสิได้บ่ เนาะไปเบิ่งนำกันครับใกล้ๆ แอบๆไปครับ เห็นบ่ครับ ครับเนาะ กำลังวางไข่เลยครับ กำลังสิวางไข่ครับ อย่างสวยงามเลยครับ ผีเสื้อที่เราเคยฟักออกมาแล้วเนาะครับเนาะ
เออ มี
ยาม แอบๆมาใกล้ๆแล้วครับ วางไข่ครับ
มาหาเราอยู่เรื่อยๆตอนนี้
เดือนนึงนะครับเลยมาประมาณเดือนนึงก็เลย ก็ ครับแล้วเขาก็ดอกตอนนี้บริษัทต้องส่ง